ครับ บรรยากาศลมว่อยๆครับผม น้ำ รวงกันแท่นาท่วมต้นเขาครับอันนี้เป็นหน้าบึง พายางรอบึง ครับบรรยากาศอีสานเฮาตอนนี้ครับนี่ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเขตอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับแอดมินอีเกียแดงแห่งรัตติกาล ลมเหมือนจะเป็นลมอวยแล้วครับ บรรยากาศลมว่อยๆมันลมอวยลมหนาวอะ แต่ว่าฝนกระลิ้นเม็ด ปลาซิว ปลาซิวแลน ลมตีกลับไปเลยครับอันนี้ แต่ว่าฟังข่าว มันว่าพายุสิเข้าเจ็ดแปดเก้าว่าซั่นว่า รอเบิ่งอยู่ก็ สิเข้า เราได้ส่งเพิ่นว่าอยู่ประมาณ วันที่ บ่แม่นวันที่ <laughs> เจ็ดแปดเก้าแหละแต่ว่า ช่วงเวลาประมาณสามโมง สามโมงแลงสี่โมงประมาณนั้นครับเริ่มแต่ว่าตอนนี้ก็ฝนลงเม็ด ทั้งฝนทั้งลมนะครับเป็นฝนฝนลงเม็ดริน เขาที่ผ่านมาว่าหันลมนะครับ น้ำท่วมไปแต่ว่ากะเพิ่นระบายออกทันกะตัวนี้ก็ถือว่ายังรอดอยู่ แต่ว่า ไฮ่นี่ ไฮ่นี่อยู่ช่วงกลางๆนี่บ่ยังครับ ท่วมแล้ว ท่วมระบายออกบ่ทันกะเขาก็เน่าครับเน่าตาย อันนี้เป็นทางเกียน แต่ก่อนนี่ <laughs> ถ้าผมเป็นเด็กน้อยนี่โบราณกว่านี้อีกทางเนี่ยครับ อันนี้ว่าเพิ่น พัฒนาเพิ่นเฮ็ดกว้างออกมาแหน่แต่ก่อนนี่เป็น ร่องอุลูดไปพอได้ย่างไป นี่แถวนี้เอิ้นเป็นนาบึงครับ ปาก ไปข้างในในพูนก็เป็นไอ้ คูเมืองเก่า คูเมืองพุทไธสงเนาะทางพุ่นครับเป็นตลาดเป็นอิหยังไป บ้านของผมก็ อยู่ระหว่าง นี่แหละครับบ่ไกลจากตลาดปานใดประมาณสองกิโล แต่ว่ากะสภาพ วิธีก็ยัง ยังเป็นแบบเก่าๆอยู่ครับก็ถือว่า กึ่งเจริญกับ กึ่งอันนี้ก็ยังพอให้เห็นพอให้มีให้เห็นกันอยู่ กับเรื่องราวของวัยอดีตนะครับ ลมก็สิแห้งแน่กะ เสียงก็สิบ่ชัด <laughs> อันนี้ต้นไม้เศรษฐกิจกะแซมขึ้นมาหลายครับเนี่ยก็คือต้นไม้ยูคาต้นหยังแต่ก่อนก็บ่มีดอกเนาะ มีแต่ต้นไม้ในท้องถิ่นเดี๋ยวนี้ก็ปลูกแซมขึ้นมาแต่ก่อนนี่ แถวนี้ย่างหาใส่เบ็ด พอเป็ดป่าปนมาจั่งซี้น้ำไหลทางนี่ครับ ปลาบืนครับ ปลาบืน ปลาดุกปลาคอ ก้อนสมวกย่างเป็นเล็กน้อยนี่ ย่างน้ำเส้นนี้แหละครับ มื้อนี้ก็เป็น เปลี่ยนไปแน่ครับกับ โลกปัจจุบันนะครับ ก็เอา บรรยากาศโดยย่อมๆมาฝากกับวัน ที่น้ำหลากครับ นี่ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว เพราะว่า ลมเปลี่ยนทางแล้วครับมันเปลี่ยนมาตั้งแต่มือ มือฟากมือก้อนไปไหม ครับ ลมรู้สึกสัมผัสได้ถึงไอเย็นไอหนาวนะครับ ว่าลมทิศทางลมมันกะ สีพุ่นนะครับลมหนาวมาจากทางฝั่งลาวพุ่นล่ะมาจากประเทศจีนเนาะ โอ้ป่าครับป่างูเนาะนี่ <laughs> เห็นแต่หอย ผมเดียวบ่ทัน ผมพาเพิ่งตะเบิ่งมุมไกลเลยครับน้ำไหลทางจังซี่แหละครับ อันนี้เป็น เป็นอุ้มลาง เป็นนาลาง ครับ ถ้าขึ้นไปทางพุทธทางพุ่นก็เป็นหน้าตีนโคกครับมันก็จะมีอยู่สองทางนะ ทางโคกกับทางลุมครับ นี่ก็เป็นท่าเกียนเก่าจังหวะครับ คิดว่าจะมาหา ใส่เวียดอยู่เมื่อแรงเนี่ยครับ ถ้าฝนบ่ตกนะครับ ว่าฝนตกป่าก็บ่ค่อยขี้เงียปานใด ครับน้ำหลาก บรรยากาศ วิถีอีสานบ้านเฮาครับ จั่งใดเด็กอะ ทักทายแฟนเพจทุกๆท่านครับ แฟนเพจสำรวจโคกของพายางรอเบิ่ง บรรยากาศ ทางยาวไปฮอดพุ่นล่ะครับ กบช่วงนี้ก็ ตัวใหญ่ตัวน้อยผสมผสานกันไปครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็เป็นกบเก่า ตัวน้อยก็ เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนาะก็ ประมาณ ห้าหกตัว ไปได้ครึ่งโลครับ อยู่ประมาณนั้นกบ เพราะว่ามัน น้ำมันมาหลา ครับ คูณ นั่นก็น้ำมันก็ระบายออกครับระบายออกลงไปใน หม้องต่ำกว่า ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมย่างนี่มองเห็นเป็นขี้ดินนี่ท่วมหมดแล้วครับนี่ ตัวนี้ก็ เพิ่นระบายออกไปแน่แล้วก็เลยเห็นสัน ขี้ดิน บรรยากาศเขาก็ เริ่มยิงแก้วออกมาแล้ว ลมแห้งครับมื้อนี้ลมแห้งเป็นลมหนาว ลมอวยขึ้นแล้ว แต่ว่าข่าวอยู่ว่าพายุบ่ทันเหมือนเด้มีอีกลูกนึงว่าซั่นว่า พายุอีหยังดอกพายุ ชื่อก็ได้ผมฟังชื่อก็จักสิแม่นบ่แม่น เห็นเขาแชร์มาก็คิดอยากหัวเราะอยู่ ครับพายางกลับคืน ครับ บรรยากาศวิถีอีสานบ้านเฮาครับเก็บมาฝาก เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับกะจังใดกะทักทาย ไปน้ำครับ ครับที่นี่พุทไธสงบ้านเฮาครับผม กะทักทายพี่น้อง ผู้ไกลบ้านครับพี่น้องทั้งพุทไธสงผู้ใดอยู่ไกลบ้านกะทักทายกันเข้ามาได้ทั้งอำเภอใกล้เคียงครับน้ำพุหนองสองห้อง พยัคฆภูมิพิสัยสตึกไปจังซั่นครับ อ่ากะทักทายพี่น้องทางไกลไปน้ำครับกะทุกๆจังหวัด